Yo what's up man ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Ness Ushino แฮ่ Ness YouTuber แฮ่ Ness D Superstar แฮ่ Ness Design Channel แฮ่ถูกแล้ววู้
ผ่านขึ้นไปผ่านหลังไป
ไปนั่งกับทวดไปละ ไป
นั่งกับทวดหรือนั่งนี่ โอ้ยอย่าไปนั่นมันเลยสารมาเอาข้าวข้างใน
เดี๋ยวนั่งหลังไง
นั่งหน้าก็ได้
เอาข้างใน
นั่งหน้านั่งหลัง
นั่งนั่งหลังมึงข้างไหน
เออ
โอเค
เขาใส่ถุงไว้ที่ลูก
เนี่ยอายุ
อ้าวหมดยัง หมดแล้วปิด ได้บ๊ายบาย
ปู่อยู่กลางปู่ ปู่อยู่กลางเนี่ยปู่อยู่อยู่
อ่ะไม่นั่งนานเหรอหรือให้ปู่นั่ง
ให้ปู่นั่งนั่งหลังเอ้ยไอ้หนูไอ้หนูไอ้ปู่นั่งหน้าก็ได้
ไอ้นี่อยู่ในนี้นะเนี่ย
ไอ้น้องไปนั่งหน้าที่ลูก
อ้าวเอ้ยไม่กลัวไม่กลัวมารถไง
เออไม่กลัวมารถไง
ปู่ไม่กลัวเมา
อ้าวแล้วเรารถยนต์ไป
เย้
เออ หนูเอามอเตอร์ไซค์ไป
จะขึ้นไปสตาร์ทเพื่อ
ให้พี่ต้นขับไปหนูเอามอเตอร์ไซค์ไป
ก็อ่อนใจแต่ละคน
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไป ครับครับ พี่ต้นขับ ไปอ๋อ ครับ
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไป
แม่นั่งไหนอะ แม่
เดี๋ยวแม่เอารถเอาเขา
ไอ้ลูกเปิดแอร์สิ
อ่ะเปิดแอร์ครับ
ให้พี่ต้นขับ
ฮะ
ให้พี่ต้นขับ ว่าหนู มอเตอร์ไซค์ไป ไปวัดพระนองลูกมาแล้ว ไฟแดงนี่ไฟแดงวัดเรา ฮะไฟแดงวัดนั้นสว่างด้วย ก็แหละไฟแดงวัดสว่างแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ขวามือ แล้วก็ขวามือไปไปแล้วนั่นแหละไปทางท่าข้าม เดี๋ยวขี่ชะลอไป
เราว่าปะเฮ้ยน้ำมันมันวบแวบวบแวบจังเลยว่ะ อ่ะเฮ้ยพ่อบอกน้ำมันวบแวบวบแวบอีกแล้ว
เออเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเองเดี๋ยวเติมเอง
ผมสแกนได้เปล่า
ได้เดี๋ยวปั๊มน้ำมัน เฮ้ย ใช่ไหมต้นไอ้เพชร
ครับ
เราใส่แต่มันไม่ไหวมันไม่จะไม่หรอก มัน โอ้โหเอาไปลูกเอ้ยลุงเหงาเนี่ยลุงเหงาไปนะ ไปละฟูฟูเอนเซอร์เฮ้ยโตขึ้นเป็นฟูเอนเซอร์แต่อย่าไปทำอะไรเอ็มเอ็มเบิร์ดเอานะเออไปทำแบบนั้นไม่เอาเราสร้างคอนเทนต์ดีๆสร้างคอนเทนต์สร้างความรู้มันจะมีเราอยู่ในนั้นแต่เป็นสร้างคอนเทนต์เรื่องสนุกสนาน โอ้โห ลุงตอนได้มา อ๋อดีครับไป ไปไหนป่าไฟ พุ่งทางก่อนดิ เพื่อจีนี้จะเริ่ม